ชินนามอนกันนะครับ นี่นะครับกล่องสุ่มชินนามอนนะครับ เป็นไซส์มินินะครับ ไซส์จิ๋ว นะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวมา ดู นี่นะครับกล่องชินนามอนไซส์จิ๋ว ไม่มีเล็บไม่ได้เป็นผู้หญิง เปิดกันเลย แกะยากจัง โอเค เปิดมาแล้ว ข้างในจะเป็นไร ที่จริงจะซื้อของลาบูบูแต่มันหมด ซื้อตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่ชินนามอนอ่ะ ใครรู้จักก็บอกเลยนะ เนี่ยมันเป็นตัวแบบนี้นะครับ แบบเนี้ย เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย เนี่ยครับ มันคืออะไรอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้จัก ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์นะได้นะครับ ในชุมชนเนี่ยก็ได้นะครับ ในชุมชนฉันก็ลงไว้นะครับ คือตัวอะไรไม่รู้นะครับ กดถ่ายไปเมื่อกี้ครับ ก็คือตัวอะไรไม่รู้ มันไม่เหมือนกล่องสุ่มของจริงครับ กล่องสุ่มของจริงมันต้องมีตัวบอกข้างๆ หรือข้างหลัง หรือข้างๆนี้ก็ไม่รู้ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ที่บอกว่าลืมอะไรก็ลืมกระเป๋านะครับนี่